สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมนะครับช่างนงพบสุข channel วันนี้ผมก็ มางานแต่งนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองแต่ก็ได้แวะมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่บาล แต่วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องเอาไมค์มานะครับวันนี้ก็อัดสดนะครับเนี่ยผมก็มาถึงแล้วนะครับ วัดบ้านโจด ตำบล ปะเคียบนะครับปะเคียบ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ก็จะเป็นพระใหญ่นะครับ ที่อยู่วัดเดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงปู่บาลกันนะครับ ซึ่งท่านก็ นะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะครับใน อำเภอคูเมืองนะครับ
ที่เกี่ยวกับหลอดเลือดเนาะหลอดเลือดหัวใจนี่
นั่นแหละ
อ๋อ
เลือดในสมองจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ล้างมือก็วิ่น
อุ้ยเตียงในสนามมันนี่
ไปใส่มาใส่บ่ได้
มีเตียงในสนามนี่
เอา เพี้ยนหน่อยมีอยู่ตัว หอดอันโทร
เตียงนี่แหละดี
คือ เอาจะคู
ใส่ลงหาปูน เอาไปใต้ขา
ขาเจ็บมันพับบ่ได้
ขาเจ็บ
เออ
ต้องนั่งแบบไหน
นั่งลงนั่งลงนั่ง
นั่งแบบไหนก็ได้ลูก
คุกเข่า
อ้าว
ลงนั่งยังไงก็ได้
คุกเข่า
เขา
ดอก
ยืนก็ได้
ไม่นั่ง งวยคุณ
เอาขามาพี่เอาขามาพี่
มันเจ็บขาเออ
อ้าวเฝ้าถวายลุกขึ้น
เออซ้ำนั่นแหละ
ถวายยกมือไหว้
สิ
คุกเข่านั่นแหละ
ยกใส่หัวกันเอา
ถวายของพระเองยากอย่างหนอนี่
เออ
เออ
เออเออาตื่นตังถวายถึงยืนนี่ก็ได้รวมยากอย่าง เออ
มวยคุณห้าเหตุเลยมันก็เจ็บขา
บ่แม่นบ่บ่แม่นพระอยู่ต่ำเนาะพระอยู่สูง
เออ เออ
โค้งโค้งในเดียวก็เท่านั้นอ้าวพอ โอ้
เราก็ต้องอดทนหน่อยนึง
กราบเพิ่
อืม
เจ็บดิ
นกราบหลวงพ่อในวัดลูก
ครับ
อย่าว่า
มอไซค์ส้นกันแล้วก็ตำเอาขา
อีหยัง
มอไซค์มวยคุณ
รถรถชน
มวยคุณคน
เออว่าแต่รถเท่านั้นก็หูอยู่
ขา ขาพับ
เออ
เออคันบ่ทนมันสิเจ็บติเนาะ
มวยมาหาแม่พี่ละเออ
เออ
ค่อยมือไปเผาศพบ้านโคกสะอาดค่อยก็วน บ่มีบ่นั่ง เออคนตาม ลากเก้าอี้ตามก็ลากว่าซั่น เออ พวกพี่น้องทางพยัคฆ์ โทรมาว่าเขาสิแวะเยี่ยมยามถามข่าวจะไปธุระก่อน ไปตัดอยู่ค่า คันตัดแล้วเตเว่นก็อาจจะได้เข้าแวะเยี่ยมอยู่คันว่า แล้วยากก็อาจจะไม่ได้แวะเยี่ยมหรอก
บ้านไหน
อยู่บ้านบาโบพุ่น
เออ นี่มันนี่
ดับหลวงปู่
อืม
ยามฮ้อนเย็นดีโพดยามหนาวหนาวจนขี้ข้านออกห้อง
อืม
ถ้าลมหนาวมันมาเป่ามาบนนี่เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวานิพพานังชามิอิติปิโสวะรังสัมมา สัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลวิทุอนุสโรปริสัมสารติตาเสมสรัมพุทโธภควาติธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังชามิสวากขาโตวะตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอสโกโอปนยิโกปฏิสังเวทิโตยุติสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังชามิสุปัตปโนภะโตสาวสังโฆ อุชูปโนโตสาวสังโฆยิยาปโนโตสาวสังโฆสามิจิปโนโตสาวสังโฆยติสังจตาริพัญเยตาลสวะโตสาวสังโฆเอานายโย ปาวนายโยสังนโยนชนิคนิโยนุสนัมยาเกตังโลกัจจติอิติปิโสภะพุทโธจตุกยังอิติปิโสสมโมจตุกยังอิติปิโสสังโฆจตุกยัง อิติปิโสพลังอุตังอิติปิโสพลังธัมมังอิติปิโสพลังสังฆังอิติปิโสภะพุทธรูปังอิติปิโสธัมมรูปังอิติปิโสสังฆรูปัง พุทธังกนะธัมมังกนะสังฆังกนะอิติปิโสภะพุทธังสัพพิทานังอิติปิโสธัมมังสัพพิทานังนิพพานังพุทโธนิพพานังธัมโม นิพพานังสังโฆนิพพานังพุทธปรมีนิพพานังธัมมะปรมีนิพพานังสังฆปรมีพุทธังมหาวิโยธัมมังมหาวิโยสังฆังมหาวิโยพุทธังเตโชธัมมังเตโช สังฆังเตโชอิติปิโสภะมหาพุทโธอิติปิโสมหาธัมโมอิติปิโสมหาสังโฆจตุสุขังนิพพานันตาโสตังพุทธังโสสังธัมมังโสตังสังฆังอารังพุทโธอารังธัมโมอารังสังโฆยัมปิเตโชพุทโธยัมปิเตโชธัมโมโสนัสสะธัมโมโสนัสสะธัมโมโสนัสสะสังโฆอิติปิโสภะรังพุทธังพุทโธนะโมพุทธายะนะมานาอาโนโกนะกะโกโนอานากัง อามิสุตังสุนะพุทธังสุอานานาราราหิตังนรังเทเวหิปุจิตรนังกายปังเกหินามามิสุขตังหินังอิสังสสะรูปังวัสสะรูปนิสิเจเมติยสันเรตินิติรุปการะชนิอิรสามตารตาติหังจโตโรตินังปิสัมลโลกุสักโสมากริชาโตปสัมสัมเตภาคาปุรุนตุสังวหาคาวะโทโนอามามาวะวิสุนุสานุติ อิติปิโสปาสานังพุทโธวติพระมจมาเทวาสเพยคาเพลนติพระมจมาเทวาสเพยคาเพลนติ มิติบางวาติมิเตพังหูมิเตพังหูมาปุญโญมาลาภวันตุเม พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระสโยวิโคนยังวิระหิงสาวิระสติวิระสสาวิระอิตโยพุทธสามานิมามะ
สั่นออกก็ได้ตัวหน่อย
พุทธสาสมสัมติชามินชาลิติติทิลาภาจานิจิตาตันติปิยังมามะสเพชนาพหุชนาสเพติสาสมาคตาเอหิปุชากาลโภชนาคัจฉันติปิยังมามะอมสัจจกิโสตันมาเสนาปลายันติ
คันเหยียดได้ก็เหยียดเพราะจังสิเหยียดแต่ว่าจะเหยียดทั้งหาของคอ เหยียดมาทางนี้
อมาเยนชุมเนียงกังหินตรีโสในพลมัมปีได้กำเนิดบรรลามปีปรุมใบสายสะตุตุเสียงประใบสมเพียประนายอัญจวิจนาวิตุตยมหาตุตยนาบัดโมบางพุทธยังสีจางทาบัจนามจางพูดบันติเลกบันติงในเกิดเกิดบันติงครุนเกิดไรอมติติสวหายะ อมเปียปุลลดเรียบเรื่องจริงๆไรกำราบอมปีปุลลดเรียบเรื่องจริงๆไรกำราบอมปีปุลลดเรียบเรื่องจริงๆไรกำราบ ปัสสาวะออกพิสวรกุยปัดออกไปสับทุกสับสุขสับโรคภัยปัสสาวะออกพิสวรกุยปัดออกไปสับทุกสับสุขสับโรคภัย ปัสสาวะพิสวรออกกุยปัดออกไปสับทุกสับสุขสับโรคภัย
ไป
อีมันสมิงมงคลจังหวานจงเบทิพย์สิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบเราครอบตัวนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชตาสหัสานิพุทธธรรมสังฆะชละปริเคเตราคันตุจุราคันตุ ทานะปรมีสัมปันโนอิติปิโสควาทานาอุปารมีสัมปันโนอิติปิโสควาทานะปรมัตถะ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสควาเมตตากรุณามุตตาเปขาสัพตุสัพสุขสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวใน สัพเคราะห์ตัวใดๆคอยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีคอยเคลื่อนเคราะห์เดือนคอยกลายเคราะห์วันคอยหายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันเชเยสัพพะพยังสัพพะลาภังวันตุเมราคันตุจุราคันตุ ยันทุนนิมิตังปตวัตเตโยโรโคภยะทุกขวิวิตังพยังชาโตพระสิจันคารตุวาสุเสาทายาโภจะมันดะทิขะคุณะสโพนัสสะอันโตปาปะกโหทุสุปีนางกันตังพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อิติปิโสควาพุทโธจตุกยังอิติปิโสธัมโมจตุกยังอิติปิโสครังวุตังอิติปิโสครังธัมมัง อิติปิโสครังสังฆัง อิติสุขโตชนะสุโภสุขโตอิติอิติสุขโตชนะสุโภสุขโตอิตินะโมตะโบนะทันติโตนะโมตัสสะนะทันทิตานะตาทันติอ้าวไอ้หนูมานี่แป๊บเดียวอ้าวบ่ต้องมาหรอกอยู่หัน
มาไกลหลวงพ่อละ เออ ก้มลง
มะกะโรโหติสัมโภสัมติจงมาเกิดเป็นมะ
เออ ต้อง ผม ไก่ว่าโอ้มันก็ยับไปอีวะ
อะกะโรโหติสัมภโวธัมมังติจงมาเกิดเป็นอะอุกะโรโหติสัมภโวสังฆังติจงมาเกิดเป็นอุ พุทธังกะกาธัมมังกะกาสังฆังกะกากากิกะนะเมตา โยมปรองโยมไสรีเจียเปียกุรณาพุทธะเกโกโกเกกะวนมะพะทะเมตานราระหิตังนรังเทเวหิปุจิตรนังกายปังเกหินามามิสุกตังทินังอิทังสัทธรูปังวาสถารุมิสิจเมติยังสำเร็จเป็นนิติด้วยประการฉนี้ฮะโชคดีโชคดีเออ
สาธุ
เออ
มนไปหดรถให้
อืมรถมันเอามาไก่
รถมันบ่เป็นอย่างดอกมันเป็นแต่คนเท่านั้นละ
อ๋อที่ ที่มัน บ่รถที่อับบ่ได้หดจักเทีย
เออนั่นละ รถอย่างก็แล้วแต่รถไฟก็มันเป็นแต่คนเท่านั้นละ
อยากให้หลวงพ่อหด
ไปทางไปคนคนถือจะไป
ขี่รถมาอันหดน้ำมนต์ หลวงพ่อมนต์หลวงพ่อยางไปหดรถกันนี่มันต้นก็ต้นยังไง
อ้าวการห่างได้ไง
อยากให้หดให้
อย่าให้มันยาว